ครับ วันนี้ผมต่อเต้ยนะครับ เต้ยนะครับ นี่ผมจะมาเอ่อพาไปขุดแร่เหล็กนะครับ อ่า เป็นยังไงเนาะแร่เหล็ก หายังไง อ่า แล้วนี่ผมจะบอกนะครับ อ่ะลืมบอกชื่อเกมไป เกม โซวีโว้คราฟ นะครับ โซวีโว้คราฟ หรือว่าอะไรนี่แหละ ก็อ่านไม่ค่อยจะออกนะครับ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ภาษาอังกฤษ ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ลองไปดู ถ้าไม่อยากเสี่ยงครับ ไม่ต้องเข้าไปในถ้ำในอะไรเงี้ย ไฮยีน่า ดูนะครับ มันจะมีอีกหรือเปล่า ไฮยีน่า นั่นไงครับ หมาป่ามีอีกตัวนึงครับ ปล่อยมันเถอะครับ มันไม่ฆ่ามัน แถวไหนนะ น้องผมยังไม่เคยขุดเลยนะครับ ลองไปดู เผื่อใครยังไม่รู้นะเนี่ยครับ ต้นฝ้ายครับ ถ้าเก็บเมล็ดมันแล้วก็ คาดคาดก่อนนะฮะ แล้วก็ปลูก มันจะขึ้นมาเป็นฝ้ายนะ เอาไม่เอา ตามมาอีกอะ โอ้ นี่ไง ผมมีเสียงลาวาข้างในผมขุดตรงนี้ ตรงนี้แหละ ที่ขุดไม่ให้เจอลาวานะครับ ง่ายนะครับ ผมจะดูครับ ขุดอันหน้าเราก่อนนะครับ เราก็ดู แล้วขุดอันที่สองที่เรายืน ขุดไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้าแรกมีลาวาเราก็ ทะลุนะครับ อันนี้มัน แร่ทองแดงนะฮะ หรือเขาเรียกอะไรไม่รู้ว่าผมไปเผามันเป็นสีแดงนะฮะ แล้วค่อยเก็บ เก็บทีหลัง ตอนนี้ผมต้องการเหล็กนะครับ ไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวสต็อปก่อน เดี๋ยวพักก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ได้ขุดมาถึงชั้นหิน นี่นะฮะ ชั้นหินสีดำๆนี้นะฮะ เราก็ขุดไปอีกสักนิดนึงฮะ มันก็จะอาจจะเจอนะฮะ โอ้ยพังมาแล้ว นี่ก่อน คงสงสัยนะทำไมผมไม่ใช้อันที่อัปเกรดมาแล้ว คือมันเสียดายฮะกวนพัง เออ หายากครับเพชรเหล็ก เกมเนี้ย ต้องไปเสี่ยงตายในถ้ำหรือไม่ก็ขุดอย่างนี้ฮะ ทีก็อาจจะเจอลาวา เสียดายครับ ถึงชั้นนี้ยังไงเนี่ย จะถึงชั้นล่างแล้วเนี่ย ผมว่าจะกลับไปเอาไฟนะฮะ มีไฟอีกแล้ว เดี๋ยวผมกลับไปเอาไฟกันครับ นี่นะฮะ เวลาขึ้นนะฮะ ถ้า ใช้โหมดเล่นโหมดนี้นะฮะ โหมดไอ ตายแล้วฟื้นนี่ฮะ มันจะบินไม่ได้ใช่ไหมครับ เวลาเราขึ้นจากหลุม ชันอย่างเงี้ย เราก็ใช้เนี่ยเอียงอิฐ กระโดดแล้วก็กด กระโดดแล้วก็กดอย่างเงี้ยฮะ ไปเรื่อยฮะ จนถึงบน ง่ายๆครับ ผมใช้อย่างนี้ตลอดครับ อ่า แร่อะไรไม่รู้ กำมะถันมั้งสีเหลือง เอาไว้ทำธนูไฟกับไอ้ ดินปืนได้ครับ แร่สีเหลือง อันนี้ผมมีมีเยอะแล้วฮะ รวยแล้วครับ อยากได้เหล็ก ไม่ก็เพชรนะครับ อ่า นี่นะฮะ พอเราขุดลงมาใช่ไหมครับ ลึกพอสมควรแล้ว แล้วแต่เราจะขุดถึงล่างสุดเลยก็ได้ แล้วเราก็ขุดตรงมาอย่างนี้ฮะ ขุดไปเรื่อย มันก็จะเจอ มีโอกาสเจอ ไม่เท่าไหร่นะ ยังดีกว่าไปเสี่ยงอันตรายนะฮะ แร่เหล็กแร่เหล็ก นี่นะฮะ เกือบไปแล้วนะฮะ โอ้โห ถ้าผมไม่ขุดทีละก้อนอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่านี่มีลาวานะฮะ ไม่เป็นไร อย่า อย่าไปสนใจมันครับ ย้ายที่ก้อนหนึ่ง ตรงนี้ อ่า ผมย้ายที่ขุดนะครับเนี่ย ขุดยากครับ ขุดไม่เจอ อ่า นี่เจอหินสีดำแล้ว เป็นสัญญาณว่าใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เราขุดมาใต้ลาวานะครับตอนนี้ ลาวาอยู่ตื้นมาก ถ้าผมเจาะนี่มันคงทะลุใส่ผมแน่ อย่าดีกว่าครับ หายากครับ แร่เหล็ก เพชรก็เหมือนกัน อ่านะครับ ตอนนี้ก็ขุดมา โห ลึกพอสมควรแล้วฮะ ผมว่าน่าจะ น่าจะ น่าจะเจออะไรมากนะ บ้างนะฮะ คงไม่ใช่ลาวานะฮะ อ่า เจอแล้วนะครับ เป็นเพชรนั่นเองครับ บอกแล้วถ้าขุดลึกกว่านี้ก็คงจะเจอเพชร อืม เจอแล้วนะฮะ ได้ก้อนละสองอัน อ้อ ถ้าเราใช้ไอ้เนี่ย สแตนเลสนี่ขุดนะฮะ มันไม่ได้นะครับ มันต้องใช้พวกเหล็ก หรือไม่ก็ทองแดงเนี่ย ถึงจะเอาเป็นเพชรได้นะ อยากได้เหล็กมากกว่าครับ อยากได้เหล็กกลับมาเจอนี่ เดี๋ยวมีอีก อ่า ตอนนี้เหมือนจะเจอแล้วนะครับ เหล็ก ไม่เหมือนแล้วใช่เลยครับ ผมว่า นั่นไงครับ เนี่ยครับ เหล็ก ได้เหล็ก เราจะขุดมันขึ้นไป ต่อทำเหล็กนะครับ อ่า เยอะเลยครับ เกมนี้หายากก็จริง แต่ถ้าเจอแล้ว เจอเยอะเลยครับ เอาไปทำตามก็ได้นะครับ อย่างนี้ขุดไม่อันตรายครับ ถ้าเข้ามาถ้ำเจอ เจอหมีไม่หมีก็สิงโตแน่ ไม่สิงโตก็หมาป่า แต่ถ้าใครไม่กลัวก็ไปเลยครับ มีปืนก็ไปเลยครับ ใช้ปืนยิงนะครับ นัดเดียวจอดครับ โอ้เยอะเลยครับ ไม่ยากไม่นัก เอาไปเยอะเลย โอ้โห นั่นไงมัน นั่นไงมัน ไม่ทันแล้วนะฮะ ของแดดที่ทะเลพังแล้ว อ่า เอาเป็นว่า จบการรีวิวแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันบ้างนะครับ ขอบคุณครับ